มหัศจรรย์พุทธปาฏิหาริย์ สมเด็จองค์ปฐม วัดป่าธรรมคีรี พระอาจารย์คม อภิวโร ท่านเล่าให้หมู่พระฟังว่า เมื่อเช้ามืดผมฝันว่า คุณแม่จันดีท่านห่มผ้าใหม่ สีขาวเป็นประกาย ท่านยิ้มแย้มแจ่มใส มานั่งรออยู่ที่หน้าวัด ผมเข้าไปถามว่า คุณแม่มานั่งตรงนี้ทำไม ท่านตอบว่า แม่มารอรับเสด็จพระพุทธองค์ เวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที รถอัญเชิญองค์พระจากโรงหล่อเดินทางมาถึงหน้าวัดป่าธรรมคีรี จันดีอนุสรณ์ หลวงพี่จึงบอกให้คนขับรถไปจอดรอที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นิมนต์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านประทับพักที่นั่นก่อน จากนั้นทั้งพระและโยมก็วิ่งจัดเตรียมสถานที่ ระดมพลจัดเครื่องสักการะ สนุกสนานกันทั้งวัด เนื่องจากทางโรงหล่อพระ นำองค์พระมาส่งให้ทางวัดเร็วกว่ากำหนด ตรงตามความฝันที่พระอาจารย์คมอภิวโร เมตตาเล่าให้ฟังว่า คุณแม่จันดีท่านห่มผ้าใหม่ มานั่งรอรับเสด็จพระพุทธองค์ตั้งแต่เช้ามืด เป็นความปีติยินดีของทุกท่าน พระอาจารย์คมอภิวโร นำกราบพระ ขออาราธนาทูลเชิญเสด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พลเอกปริญญา สมสุวรรณ จุดธูปเทียนถวายสักการะ คุณอรุณี ภิรมย์ภักดี ถวายภัตตาหารบูชาพระพุทธเจ้า คุณอุไรวรัน สมสุวรรณ ตีระฆังบูชา หม่อมราชวงศ์หญิง รัศมีฉัตร วรวรรณ ตีฆ้องบูชา หม่อมหลวงปริญญากร วรวรรณ กางสัพพทนถวาย ช่างจากโรงหล่อ ทหาร และอุบาสกผู้ปฏิบัติธรรม รวมพลังช่วยกันยกองค์พระขึ้นประดิษฐานบนแท่น พระสงฆ์นำทุกท่านเจริญชัยมงคลคาถา เสียงพระพุทธมนต์ดังต่อเนื่องไม่ขาดสาย เวลาผ่านไปกว่าสองชั่วโมง ยกพระไม่ขึ้น หลวงพี่วิจิตรพระผู้นำเจริญพระพุทธมนต์จนเสียงแหบกราบเรียนว่า ผมสวดต่อไปไม่ไหวแล้วครับไม่มีเสียงจะสวดแล้ว ทุกอย่างหยุดนิ่ง พระอาจารย์คมบอกเพียงว่าต้องรอ ทุกท่านจึงได้แต่รอ รอโดยไม่มีใครทราบว่ารออะไร ระหว่างที่ต้องรอโดยไม่มีจุดหมายนี้ หมู่อุบาสิกาจึงช่วยกันจัดโต๊ะเครื่องสักการะ ตกแต่งดอกไม้บายศรีไปพลางๆ จนมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แจ้งให้กราบเรียนพระอาจารย์คมว่า คุณสันติภิรมย์ภักดีกำลังเดินทางมาอีกไม่นานจะถึงหน้าประตูวัดป่าธรรมคีรี ทุกท่านในพิธีระลึกรู้ได้ในจิตโดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆแต่ละท่านยกมือพนมเปล่งเสียงสาธุสาธุสาธุ จากบรรยากาศที่ตึงเครียดเปลี่ยนเป็นความสดใสทันที คุณอรุณีภิรมย์ภักดีกราบเรียนว่า วันนี้และพรุ่งนี้คุณสันติมีงานที่พัทยาไม่น่าเชื่อว่าจะมาปากช่อง โยมทราบยังตกใจว่าคุณสันติจะมาวัดป่าธรรมคีรีได้อย่างไรแสดงว่าต้องรีบออกจากกรุงเทพมาวัดป่าธรรมคีรีเสร็จแล้วก็ต้องรีบกลับไปงานที่พัทยาต่อ พระอาจารย์คมอภิวโรตอบว่า จำวันที่เททองหล่อพระได้ไหม บรรยากาศร่มเย็นสดชื่นทั้งวันเททองเสร็จฝนตกทันที สมเด็จองค์ปฐม พระพุทธธรรมคีรีศรีมงคล เป็นพระพุทธปฏิมาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านรอคนที่เกี่ยวข้องมาให้ครบ ความเคารพศรัทธาของคุณสันติถึงน้ำพระทัยท่าน จิตของคุณสันติอยู่ในกระแสเมตตาของท่าน ท่านถึงไม่ยอมเสด็จประทับบนแท่นพุทธอาสน์โดยปราศจากคุณสันติ ทั้งๆที่ช่างจากโรงหล่อก็แปลกใจ ที่โรงหล่อตอนขัดแต่งองค์พระ ช่างช่วยกันแบบไม่มีเครื่องทุ่นแรง สิบถึงสิบสอง คนก็ยกขึ้น ถ้ามีเครื่องทุ่นแรงก็ยิ่งสบาย แต่พอมาที่วัดป่าธรรมคีรีคนตั้งมากช่วยกันยกแต่พระไม่ยอมขยับเลย วันนี้จะขาดคุณสันติไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคงไม่ยอม คุณสันติก็เช่นกัน ทั้งๆที่ท่านก็มีภารกิจเยอะมาก ก็เหมือนมีอะไรดลใจ มีแรงดึงดูดให้ต้องมาวัดป่าธรรมคีรีให้ได้ในวันนี้ เคยเป็นเหตุปัจจัยกันมา คงเป็นสายใยแห่งบุพกรรม ที่มาบรรจบกันอีกครั้งด้วยบุญกุศล แม้จะมีกิจจำเป็นอย่างไรก็ต้องรอ องค์พระไม่สามารถยกขึ้นได้ ท่านไม่ยอมขึ้นประดิษฐานบนพระแท่นบัลลังก์ นี่เป็นความอัศจรรย์แห่งพุทธานุภาพ ทุกคนพอทราบว่าคุณสันติกำลังมา จึงถึงบางอ้อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรออะไร เมื่อคุณสันติภิรมย์ภักดี ลงจากรถเข้ามากราบพระอาจารย์คมแล้ว ทุกท่านในเหตุการณ์จึงพร้อมใจกันให้เป็นผู้อัญเชิญองค์พระขึ้นประดิษฐานบนพระแท่น คุณสันติคุณอรุณีภิรมย์ภักดี จุดธูปเทียนถวายเครื่องสักการะ เริ่มพิธี ลมพัดแรงมาก หลายท่านกราบเรียนว่าขนลุก พระอาจารย์คมอภิวโร นำกราบขอขมาพระรัตนตรัย ชุมนุมเทวดา และนำสาธุชนสวดบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ องค์พระถูกยกรอยสูงขึ้นอย่างสง่างาม คุณอรุณีภิรมย์ภักดี ปัดแส้จามรีทำความสะอาดพระแท่นบัลลังก์ ถวายเป็นพุทธบูชา พลเอกปริญญาสมสุวรรณ อัญเชิญพระพุทธรูปหน้าตัก สิบหก นิ้ว ถวายไว้ใต้ฐานองค์พระ มีหลายท่านเกิดศรัทธาถวายทองคำร่วมบรรจุด้วย อาทิ พลเอกปริญญาสมสุวรรณ ถวายแหวนทองคำ แพทย์หญิงดวงใจ วิสุทธิชัยกิจ ถวายสร้อยข้อมือทองคำ คุณป้าอมรา คุณลุงต๋อย ถวายสร้อยคอทองคำ คุณแสวงประสานพิมพ์ ถวายสร้อยคอทองคำและพระสมเด็จ คุณน้ำดอกไม้ บ้านซับน้ำ ถวายแหวนทองคำ คุณปุ๊ก คุณเกต ถวายสร้อยข้อมือทองคำ คุณกำพล ถวายท้าวเวสสุวรรณทองคำ และพระนาคปรกอเมทิส ทันตแพทย์วิสุทธิ์ ถวายก้อนพลอยดิบชนิดต่างๆ พระอาจารย์คมอภิวโร อัญเชิญเจดีย์ทองคำบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ถวายไว้ใต้ฐานองค์พระ คุณสันติคุณอรุณีพิลมภักดี น้อมถวายพวงมาลัยแก้วคริสตัล และพานพุ่มดอกไม้สด จากนั้นทุกท่านสำรวมจิตเป็นหนึ่งเดียว เปล่งเสียงสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ท่ามกลางกลิ่นธูป กลิ่นกำยานแก่นจันทร์หอมฟุ้งกระจาย ประกอบเสียงระฆัง เสียงฆ้อง ดังขึ้นเป็นระยะระยะ องค์พระค่อยๆเคลื่อนลงประดิษฐานอย่างนุ่มนวล ทุกอย่างราบรื่นเรียบร้อย คุณสันติอัญเชิญยอดพระมงกุฎมาถวายให้สวมพระเกศ องค์พระสง่างามสมบูรณ์ เป็นสิริมงคลยิ่ง โยมผู้ชายช่วยกันทำความสะอาด นายช่างช่วยกันเก็บอุปกรณ์ โยมผู้หญิงช่วยกันจัดสถานที่ พระอาจารย์คมอภิวโรจุดธูปเทียน ถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแพ เจริญพระพุทธมนต์และอนุโมทนากถา ทุกท่านมีความประทับใจกับเหตุการณ์ พระพุทธธรรมคีรีศรีมงคลท่านรอใคร ทุกท่านในพิธีล้วนมีความสำคัญ มีส่วนแห่งบุญสัมพันธ์ในอดีต อาจเคยบำเพ็ญบารมี เคยเกิดเป็นพ่อแม่ลูก ครูอาจารย์ ญาติพี่น้อง หรือผองเพื่อนกันมา จึงมีเหตุให้ได้ร่วมสร้างบารมีกันอีก ตั้งแต่เททองหล่อองค์พระ สร้างแท่นประดิษฐาน มาจับสายสิญจน์อัญเชิญพระพุทธองค์ในวันยกองค์พระพุทธธรรมคีรีศรีมงคลขึ้นพระแท่น มาปฏิบัติทาน ศีล ภาวนา ที่วัดป่าธรรมคีรี จันดีอนุสรณ์ พุทธปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น ความปีติสุขดีงามทั้งหลาย แสดงถึงพลังความสัมพันธ์ที่อาจมองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ด้วยจิต ระลึกรู้ได้ด้วยใจ ณ วัดป่าธรรมคีรี จันดีอนุสรณ์ ที่จริงอัธยาศัยพระอาจารย์คม ท่านต้องการให้ทำพิธีง่ายๆ เรียบๆ และไม่ต้องวุ่นวายบอกใครเยอะ แต่แทบทุกครั้งที่ท่านเมตตาให้พวกเราลูกศิษย์ทำอะไร มักจะมีความหมาย มีคุณค่า มีในแห่งปัญญา ทุกกิจที่ท่านเมตตาล้วนมากด้วยพลัง ทั้งพลังที่มองเห็น และพลังที่มองไม่เห็น สุดแต่ท่านใดจะสามารถรับรู้ หรือคิดอ่านได้ตื้นลึกละเอียดหยาบ ตามแต่ภูมิของตน ตามความชอบใจว่าจะรับในสิ่งอันเจริญจิตใจให้สูงส่ง หรือจะรับในสิ่งตรงกันข้าม พุทโธ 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 ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา อัปปมาโน พุทโธ อัปปมาโน ธัมโม อัปปมาโน สังโฆ ขออนุโมทนาอย่างสูงครับ พระมหาวุฒิมา ปัญญาวุฒโธ ผู้บันทึกเหตุการณ์